ปี 2014 ครับที่เราได้เห็นลุงตู่มายึดอำนาจพร้อมกับเพลง Absolute Banger 5 Star Platinum Record เราจะทำตามสัญญา วัยรุ่นไทยทั่วบ้านทั่วเมืองกำลังร้องเพลงไม่บอกเธอจาก Bedroom Audio ส่วนทาง WWE ก็ได้มี Main Event ที่เรียกได้ว่าเป็น 5 Star Classic อย่าง Main Event ของ Survivor Series ปี 2014 กาลเวลาผ่านไปเป็นเวลา 11 ปีครับ และเนื่องในโอกาสที่ Survivor Series นั้นกำลังวนกลับมาอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้ ผมอยากพาทุกคนย้อนรอยกลับไปชม Survivor Series ที่เรียกได้ว่าเป็น Absolute Cinema กับ Survivor Series 2014 ครับ เหตุการณ์ย้อนกลับไปวันที่ 23 พฤศจิกายน ปี 2014 ครับ ที่สนาม Scottrade Center เมืองเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรี ผู้ชมรวมในสนามทั้งหมด 12,000 คน แต่ 12,000 คนนั้นไม่ได้รู้เลยว่า พวกเขากำลังจะได้รับชมหนึ่งในแมตช์ที่เยี่ยมที่สุดตลอดกาลของ WWE งั้นเดี๋ยวปูเรื่องราวให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะ คือช่วงปี 2014 อ่ะ Triple H มันจะมีกลุ่มที่เรียกว่า The Authority ใช่ป่ะ คือมันเป็นกลุ่มบ้าอำนาจอะแล้วคือตอนนั้นผมเป็นเด็กเว้ยแล้วผมแม่งโคตรเกลียด Triple H อะโดยเฉพาะตอนที่ทุกคนแม่งเชียร์ Daniel Bryan พอ Daniel Bryan ได้แชมป์ World Heavyweight Championship ใช่ไหมกลายเป็นว่า Triple H นั้น Pedigree แล้วให้ Randy Orton เดินเข้ามา cash in ได้แบบชิวๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ความบ้าอำนาจของกลุ่ม The Authority ครับ มันเริ่มไปกันใหญ่แล้วครับ จน Monday Night Raw วันที่ 27 ตุลาปี 2014 ครับ Dolph Ziggler ได้เจอกับเคนใน mid card ครับ และกลายเป็นว่า Dolph Ziggler roll up เคนชนะไปได้ หลังจากจบแมตช์ครับเคนแล้วก็เซธลอรินได้ออกมาลุมกระทืบดอล์ฟซิกเลอร์นะครับและเป็นลุงจอห์นซีนาที่ออกมาช่วย ใน main event ของ Raw คืนเดียวกันครับ เป็นจอห์นซีนาเจอกับเซธลอรินแล้วก็จอห์นซีนานั้นกำลังได้เปรียบใช่ไหมใส่ STF ใส่เซธลอรินแต่เป็นเคนนั้นเข้ามาขวางครับฝั่งคนเลวก็เลยลุมกระทืบลุงจอนเละเลยครับกลายเป็นว่าเป็นดอล์ฟซิกเลอร์ครับนั้นวิ่งออกมาช่วยจอห์นซีนาเหมือนกันนะครับตามมาด้วยมวลมหาประชาชนทั้ง locker room ครับโกดัสสตาร์ดัสพวกขี้กาขี้ไก่แจ็คสแวกเกอร์ซินคาร่ายันเอลโทริโตก็ออกมาซัดกันจนเละผ่านมาครับ Raw week ต่อมาครับประธานวินแม็กแมนได้ออกมาประกาศครับว่าถ้าทีม Authority แพ้ทีมจอห์นซีนาใน Survivor Series พวกเขาจะสูญเสียอำนาจบริหาร WWE ในทันที Triple H จะถูกไล่ออกจากตำแหน่ง COO เคนจะถูกไล่ออกจากตำแหน่ง Director of Operation และ Stephanie McMahon จะถูกไล่ออกจากการเป็นเจ้าของบริษัท WWE สรุปสุดท้ายครับรวบรวมทีม Avenger กันเสร็จนะครับเป็นทีมจอห์นซีนาแน่นอนครับมีจอห์นซีนาดอล์ฟซิกเลอร์ไลแบ็กอีลิกโลวานและบิ๊กโชเจอกับทีม Authority ครับนำโดยเซธรอลลินมีเคนลูเซฟมาร์คเฮนรี่และลูคฮาร์เปอร์ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่า Pay Per View นี้เป็น Pay Per View ที่ค่อนข้าง mid นะครับ แต่ว่า Main Event มันคือที่สุด คลิปแมตช์ใน Main Event นี้นะครับ ฟาดวิวในช่อง YouTube WWE ไปแล้วถึง 200 ล้านวิวนะครับ และเป็นแมตช์ที่เรียกได้ว่าสร้างตำนานให้กับดอล์ฟซิกเลอร์ให้เป็น Main Event Star จริงๆ แต่พอเรามองย้อนไปก็น่าเสียดายนะครับที่ทาง WWE ไม่ยอมทำอะไรกับโมเมนตัมของดอล์ฟซิกเลอร์ในครั้งนี้นะ เปิดมาครับเป็นบิ๊กโชกับมาร์คเฮนรี่ก่อนเลยครับสองคนตัวบักควายครับที่เป็น H เป็น hype man ฝั่งมาร์คเฮนรี่นะครับพูดปลุกใจครับเล่นมันเลยมึงทำได้ครับลุงมาร์คหันมาโดน KO punch หมัดเดียวกลับบ้านไปนอนทันที ทีม Authority เหลือ 4 คนครับ Triple H ถึงกับหน้าเสียครับชิปหายแล้วครับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ทำมาครับแถมยังมีส้นตีนรอประเคนพี่แกอีกมากมายนะครับจากสิ่งที่พี่แกเคยทำเอาไว้นะครับคนต่อมาที่เข้ามาเป็นเซธลอรินครับพยายามเข้ามาเล่นทีเผลอบิ๊กโชครับแต่ก็โดนฝ่ามืออรหันตบดิ้นเป็นแมวโดนน้ำร้อนไปเหมือนกันนะครับถึงกับต้องหนีไป tag เคนกลับเข้ามา เปิดมาเหมือนจะเป็นทีมซีน่าครับที่โมเมนตัมมาจัด จัดๆเลยนะครับเซธลอรินครับโดนเซตหย่อทั้งอีริกโลวานทั้งไลแบ็กหนีไป tag ลุคฮาร์เปอร์เข้ามาก็ยังอุตส่าห์โดนไลแบ็กกระทืบต่อครับแต่กลายเป็นว่าจังหวะชุลมุนนะครับเซธลอรินนั้นได้ใส่ Curb Stomp ใส่ไลแบ็กครับและลูเซฟตามมาด้วยท่าส้นตีนประทับหน้า Machka Kick จับกดไลแบ็กนับ 3 ตอนนี้สมาชิกทีมเสมอกันอยู่ที่ 4-4 ตัดกันมาครับเป็นดอฟซิกเลอร์อายุ 34 ปีครับสภาพร่างกายฟิตกว่ากูตอนนี้ที่นั่งปวดหลังอายุ 23 เองนะครับเข้ามาทนมือทนตีนมากครับโดนลุมกระทืบทั้งเซธลอรินทั้งเคนลูเซฟลูคฮาร์เปอร์เกือบ 10 นาทีที่ดอฟซิกเลอร์โดนลุมกระทืบอยู่ครับสุดท้ายเป็นลูเซฟใส่ headlock อยู่ครับดอฟสวนด้วย Stunner ตามด้วย DDT จับกดนับ 1 2 แต่เป็นลูคฮาร์เปอร์ที่โดดเข้าเวทีมา save ไว้ได้ครับจอห์นซีนาเลยเข้ามาตาม AA ลูคฮาร์เปอร์ครับหลังจากนั้นทุกคนพร้อมใจกันกด finisher ครับเคน chokeslam จอห์นซีนาบิ๊กโชว์ chokeslam ใส่เคนลอรินกระโดดแทงเข่าใส่บิ๊กโชว์อีริกโลวานเสยเซตลอรินออกไปนอกเวทีเคลียร์กระจาดจบด้วยลูเซฟ spinning heel kick ใส่อีริกโลวานครับแต่จังหวะนะครับดอฟซิกเลอร์นั้นฟื้นขึ้นมาพอดีจะใส่ Fameasser ใช่ไหมแต่ลูเซฟนั้นดักเอาไว้ได้ลูเซฟได้ทำการ power bomb ดอฟซิกเลอร์ใส่ทุกคนที่อยู่ข้างสนามไปนอนตายไปทั้งหมด 7 คนลูเซฟครับที่ mood และ feel มาจัดๆครับแถมทริปเปิลเฮดออกคำสั่งออกไปเคลียร์โต๊ะผู้บรรยายครับลูเซฟจับดอฟซิกเลอร์ลงไปนอนวิ่งมากระโดด flying headbutt แต่ดอฟซิกเลอร์นั้นพลิกตัวหลบได้ลูเซฟกูหน้ากระแทกโต๊ะเน้นๆครับแต่ที่ทุกคนไม่รู้คือกรรมการแม่งเริ่มนับไปแล้วเว้ยแล้วซิกเลอร์นั้นคลานกลับเข้าไปในเวทีทันครับทำให้ลูเซฟนั้นโดนเขาเอาทีมซีน่านำอยู่ 4-3 ครับจังหวะนี้ทริปเปิลเฮดกูกุมขมับรอบที่ 400 ครับเพราะคำสั่งของตัวเองกำลังจะทำให้อำนาจของเขานั้นหมดไปเคนนั้นได้พยายามเข้าไปเล่นซิกเลอร์ต่อในเวทีครับจะใส่ chokeslam ครับดอฟซิกเลอร์ที่สภาพล่อแร่เต็มที่ได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายโดดเข้าไป tag จอห์นซีนาจอห์นซีนาเข้ามาตามสูตรครับ shoulder tackle 1ที shoulder tackle 2ที power bomb ชูมือขึ้นฟ้า you can see me Five Knuckle Shuffle จบด้วย AA ใส่เคนแต่เป็นเซธลอรินครับที่เข้ามา curb stomp ซีน่าช่วย save เอาไว้ได้นะคือเอาจริงนะแบบนี้เมื่อแบบขนาดพวกลูกกระจอกไวแอดอย่างลูคฮาร์เปอร์อีริกโลวานมาปั้มกันแม่งยังหนุกอะ่ะคือมันมีจังหวะที่ 2 คนนี้มันเข้ามาเจอครับแล้วไออีริกโลวานมันก็แบบมัวแต่ไปเคลียร์สนามเคลียร์คนบนขอบเวทีใช่ไหมจนสุดท้ายก็เลยโดนเซธลอรินครับเซตหย่อโดนแทงเข่าครับแล้วเป็นลูคฮาร์เปอร์ clothesline เข้าไปแบบเน้นๆจับกดอีริกโลวานนับ 3 กลับมาเสมอกันอยู่ที่ 3-3 ต่อมาเป็นบิ๊กโชว์ครับที่กลับเข้ามาในเวทีครับเผชิญหน้ากับทีม Authority 3 คนนะครับจอห์นซีนาที่นอนตายอยู่ค่อยๆฟื้นลุกขึ้นมาใช่ไหมแต่บิ๊กโชว์ครับช็อกโลกครับ KO พันเข้าเต็มหน้าจอห์นซีนาหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีเซธลอรินหน้าเหวอแดกรีบวิ่งไปกดจอห์นซีนาครับ 1 2 3 บิ๊กโชว์ได้ทำการ turn heel ด้วยการไปจับมือกับทริปเปิลเฮชแล้วเดินออกไปนอกเวทีครับถอดสายเดี่ยวให้ตัวเองโดนเขาเอาไปกลายเป็นว่าทีม Authority ครับกลับมานำ3-1 และทีมซีน่าไม่เหลือกัปตันทีมเหลือเพียงแค่ชายคนเดียวครับดอฟซิกเลอร์กับสภาพที่แม่งจะตายแล้วอะดอฟซิกเลอร์ครับที่จังหวะนี้ยังนอนตายอยู่ข้างเวทีนะครับโดนลากเข้ามาลุมกระทืบจากทีม Authority ครับผัดกัน tag ผัดกันกระทืบจนสุดท้ายครับเป็นเคนที่พยายามจะ superplex แต่ดอฟซิกเลอร์ครับกดสามเหลี่ยม reverse ได้ตามมาด้วย crossbody จับกด 1 2 เคน kick out ได้ดอฟซิกเลอร์รีบลุกครับ superkick เต็มยอดหน้าเคนตามด้วยซิกแซก1 2 3 ตอนนี้สกอร์กลับมาเป็น 1-2 ลูคฮาร์เปอร์ไม่รอช้าครับ เพื่อนตายรีบวิ่งเข้ามาส้นตีนแปะหน้าดอฟซิกเลอร์ทันทีครับ ดอฟซิกเลอร์แม่งโดนทั้ง superkick ทั้ง powerbomb ทั้ง suicide dive แต่แน่นอนครับดอฟซิกเลอร์ stat 99 อยู่ดีๆ แม่งแสดงปาฏิหาริย์ roll up ลูคฮาร์เปอร์ 1 2 3 ตอนนี้เหลือ 1-1 ครับทุกคน ทุกคนเชื่อในปาฏิหาริย์ไหมครับ ตอนนี้เหลือดอฟซิกเลอร์ปะทะเซธลอรินตำแหน่งหน้าที่การงานของ The Authority อยู่ในกำมือของกัปตันทีมอย่างเซธลอริน ดอฟซิกเลอร์น่าจะสภาพปางตายแล้วครับ ทั้งโดนกระทืบทั้งเหวี่ยงอัดที่กั้นคนดู แต่พอเซธลอรินนั้นเหวี่ยงดอฟกลับเข้าไปในเวที อะไรครับ roll up ครับ 1 2 ยัง kick out ได้ ตามด้วย jumping DDT แบบ picture perfect ใครเห็นก็ว่าตายหัวใจทริปเปิลเฮดแทบวายแต่นับได้แค่ 2 ลอรินครับทำทุกวิถีทางครับ ทั้ง buckle bomb พยายามจะใส่ curb stomp เชือกชั้น 3 ดอฟซิกเลอร์หลบได้ ตามมาด้วย Fameasser จับกด 1 2 kick out แต่ทริปเปิลเฮดน่าจะแบบโรคหัวใจน่าจะกำเริบแล้ว คือถึงว่าอีกไม่กี่ปีเฮียแกเลิกปล้ำน่าจะพอแมตช์นี้แหละลอรินพยายามคลานไปเกาะเชือกครับ แต่ยืนหันหลังใช่ไหมดอฟไม่รอช้าโดดมาจะซิกแซกลอริน reverse ได้พวกลูกกระจอก J&J Security ครับมายืนขอบเวทีซิกเลอร์เคลียร์สนามไปได้ แต่ตอนนั้นลอรินโดดมาใส่ซิกเลอร์ในมุม แน่นอนครับซิกเลอร์เรา spider sense หลบทันสวนด้วยซิกแซก1 2 แต่เป็นทริปเปิลเฮดที่ลากขากรรมการออกไป ขนาดกูมาย้อนดูแมตช์นี้น่าจะ 5 รอบแล้ว กูยังลุ้นขี้จะหลุดตูดอยู่เลยจังหวะนะครับ Authority ครับโกงยับครับ เอา J&J Security มาเล่นดอฟซิกเลอร์ใช่ไหม แต่ผมได้บอกยังว่าดอฟซิกเลอร์แมตช์นี้แม่ง stat 99 ครับ คัด 1v3 แจก superkick ประทับหน้า J&J Security ไปคนละ 1 ทีกำลังจะแจก superkick ใส่เซธลอรินครับ แต่โดนสวนด้วย buckle bomb ตามมาด้วย curb stomp แต่ไม่ครับดอฟหลบได้สวนด้วยซิกแซกจับกดนับถึง 10 แต่ว่าตอนนั้นไม่มีกรรมการ กรรมการคนใหม่วิ่งมาพอดีนับ 1 2 แต่เป็นทริปเปิลเฮดวิ่งเข้ามาฟาดกระบาลกรรมการลงไปนอนตายคนที่ 2 ทริปเปิลเฮดที่หมดแล้วหมดสิ้นหนทางสุดๆ จังหวะนี้เขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มีอำนาจต่อในบริษัทนี้ทริปเปิลเฮดเข้าไปซัดหน้าดอฟซิกเลอร์ไม่ยั้งครับ ตามด้วย clothesline และ Pedigree ใส่ดอฟซิกเลอร์ก่อนที่จะลากศพเซธลอรินมาทับร่างดอฟซิกเลอร์และเรียกกรรมการคนใหม่มา กรรมการสกอตอาร์มสตรองครับสไลด์เข้ามานับ 1 2 แล้วเราก็ได้ยินเสียงนกกาเปิดตัว ใช่ครับสติง สติงปรากฏตัวครั้งแรกใน WWE เดินมาซัดหน้ากรรมการคนที่ 3 ลงไปนอนตายครับ ก่อนที่จะมาประจันหน้ากับ Triple H ก่อนจะจัด Scorpion Death Drop ไปให้ Triple H แบบเน้นๆ และลากศพดอฟซิกเลอร์ไปทับเซธลอรินก่อนที่จะเดินออกไปอย่างใจเย็น กรรมการที่ฟื้นขึ้นมาครับนับ 1 2 3 เป็นทีมซีน่าครับ ผมว่าจังหวะนี้เรียกทีมซิกเลอร์เหอะแม่ง The แบก The Crush ชนะ 3-1 โดนโกงนับไม่ถ้วนอ่ะดอฟซิกเลอร์ปล้ำคนเดียวเป็นเวลาเกือบ 20 นาที และแสดงให้เห็นว่าเขานี่แหละ สมควรที่จะอยู่ใน main event ที่สุดในค่ำคืนนั้น เรียกได้ว่าเป็นแมตช์สร้างชื่อสร้างตำนานให้กับดอฟซิกเลอร์จริงๆครับ และถึงเวลาจะผ่านไป 10 ปี 20 ปี ผมเชื่อว่าแมตช์นี้ก็ยังจะเป็นที่พูดถึงว่าเป็นหนึ่งในแมตช์ Survivor Series ที่ดีที่สุดตลอดกาล ใครมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับแมตช์นี้ หรืออยากให้พูดถึงแมตช์ไหนอีก ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้